อี พี ซ่องตกปลาสะพานบ้านในไร่มาแล้วค่ะเพื่อนๆตกกันได้ไม่นานน้องฝนก็เล่นเราซะแล้วฝนตกตกแบบนี้ก็ต้องข้อหนังชิวกินข้าวรอก่อนค่ะเดี๋ยวพอฝนเริ่มซามาเริ่มลุยตกปลากันต่อค่ะบรรยากาศฝนปล่อยๆแบบนี้บอกเลยมันฟินสุดๆค่ะเพื่อนๆฝนเริ่มหยุดซาวๆก็ได้ปลามาโชว์เลยค่ะเพื่อนๆรู้กันไหมคะว่าปลาชนิดนี้คือปลาไรถ้ารู้จักบอกแอนหน่อยนะคะเจ้าทินก็นอนกันชิวเหลือเกินค่ะเพื่อนๆส่วนผีคนนี้ก็ได้ปลาทรายตัวอ้วนเลยค่ะที่ชุมพรบ้านแอนจะเรียกปลาชนิดนี้ว่าปลาทรายนะคะบางพื้นที่ก็จะเรียกว่าปลาเห็ดโคนแล้วผีเขาก็ได้ปลาแบบต่อเนื่องเลยค่ะเพื่อนๆตัวนี้ก็คือปลากดค่ะปลาก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะนักตกปลาที่มาตกปลาที่นี่จะได้ปลาแทบทุกชนิดเลยค่ะเพื่อนๆแอนได้เคยทำนักตกปลานะคะเขาก็ได้ทั้งปลาดุกทะเลปลากระพงปลาเก้ามีหมดเลยค่ะฝูงปลากดกำลังเข้าเลยค่ะเพื่อนๆส่วนที่เห็นไกลๆนั่นเองก็กำลังตกปลาขี้ตั้งค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เลยส่วนพี่ดุลเห็นเงียบๆไปดูกันค่ะว่าได้ปลาไร
กิ่งไม้
ให้ลุ้นสนานสรุปพี่ดุลได้ปลาค้อนไม้ค่ะเพื่อนๆตกไปสักพักฝนตกหนักเลยค่ะฝนตกหนักแบบว่าต้องหยุดตกปลากันก่อนแต่ชาวประมงพื้นบ้านที่นี่เขาก็ไม่หยุดทำงานนะคะพี่ท่านนี้เก่าเรือเข้าค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาไปหาอะไรกันมาพี่เขาก็ไปหาห้อยตลับกันนะคะแม่บอกว่าที่ชุมพรเขาเรียกกันว่าห้อยไฟไหม้ส่วนที่บ้านเพื่อนๆเรียกห้อยชนิดนี้ว่าห้อยอะไรกันบ้างคะห้อยชนิดนี้นะคะเอาไปทำได้หลายเมนูเนื้อหวานร่อยมากๆเห็นสดๆแบบนี้ต้องข้อซื้อเอาไปทำเมนูร่อยๆกันดีกว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วค่ะเพื่อนๆเริ่มตะลุยตกปลากันต่อเลยลองตกปลาด้วยกระดองปูก็ได้ปลาหม้อคางดำมาแล้วค่ะเพื่อนๆตกนานมากๆกว่าจะได้ตัวนี้ส่งไส้ตกด้วยกระดองปูจะไม่รุ้งค่ะเพื่อนๆมาตกปลาขี้ตั้งกันต่อดีกว่าแอนก็ใช้เหยื่อกุ้งในการตกปลาขี้ตั้งนะคะแม่บอกว่าฝนตกตกน้ำขุ่นแบบนี้ไม่น่าจะมีปลาขี้ตั้งค่ะเพื่อนๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันกับแอนว่าจะได้ปลาขี้ตั้งกันหรือเปล่าออกไปชมบรรยากาศฝนๆแบบนี้บอกเลยว่ามีความสุขมากๆค่ะเพื่อนๆอันนี้แม่ตกปลาได้เต็มเนาะแน่ๆเลยเอาละค่ะในที่สุดแอนก็ได้ปลาขี้ตั้งมาแล้วค่ะเพื่อนๆความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆค่ะกว่าจะได้ตัวนี้ตกนานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆย่างหน่อยวันนี้ก็เอาปลาขี้ตั้งให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะคะนอกจากปลาขี้ตั้งแอนก็ยังตกได้ปลายาดุกมาซ่องตัวด้วยค่ะเพื่อนๆปลายาดุกเห็นหน้าตาเข้าประหลาดแบบนี้แต่วันเนื้อร่อยมากๆตกจนเย็นแล้วนะคะหมดเวลาสนุกได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะไปดูผลงานการตกปลาของพวกเราวันนี้กันเลยดีกว่าแม้ตกได้ปลาหม้อคางดำมาเพียบเลยค่ะเพื่อนๆส่วนแอนได้ปลาขี้ตั้งกับปลายาดุกมาซ่องตัวถึงวันนี้จะได้ปลาขี้ตั้งมาตัวเดียวแต่ว่าสนุกมากๆค่ะเพื่อนๆไว้ได้มาตกปลาที่นี่อีกเมื่อไรจะเก็บบรรยากาศดีๆสนุกๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆอีกแน่นอนค่ะ